วัตถุมงคลที่จัดสร้างจะทำเพียงสร้างเพื่อขอไปทีไม่ได้ ผู้ที่นำไปใช้ต้องเกิดคุณสูงสุดในวัตถุมงคล เจริญพร หลวงปู่แก้ว สุทธิยาโน สำนักสงฆ์ป่าสมุนไพรเขาไม้แก้ว ปราจีนบุรี อาตมามีป่าเขาเป็นครูอาจารย์ ใช้ธรรมชาติและหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าค้นหาสัจธรรม เมื่อต้นปี 2564 ทางสำนักสงฆ์ได้มีการจัดสร้างวัตถุมงคล เหรียญปั๊มรูปไข่ นั่งขัดสมาธิเต็มองค์บนตั่งเตี้ย องค์ยันพระเจ้าห้าพระองค์ เหรียญเจริญพร หลวงปู่แก้วพุทธาภิเษกเดี่ยวตลอดคืน ตั้งแต่ตะวันตกดินจนถึงไก่ขัน รุ่งเช้าของอีกวัน หลวงปู่แก้วท่านบอกว่า เวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เงียบสงบ เหมาะแก่การบริกรรมพระคาถา วัตถุมงคลที่จัดสร้าง จะทำเพียงสร้างเพื่อขอไปทีไม่ได้ ผู้ที่นำไปใช้ต้องเกิดคุณสูงสุดในวัตถุมงคล เจริญพร คำเจริญรุ่งเรืองที่ผู้ใหญ่ประทานให้ อสัง วิสุโลปัสสะภุพะ คือหัวใจพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ เหรียญเจริญพร ประสบการณ์ต่างๆ มากมาย จากข้าราชการที่สะสมบูชา อาราธนาวัตถุมงคล เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง ขออะไรถ้าไม่หนักเกินกำ มักจะประสบผลสำเร็จ โดยเหรียญเจริญพรได้จัดสร้างไว้หลายเนื้อหลายรายการ ให้เลือกสะสมบูชา รายการเจริญพรเนื้อเงินราคา 2,500 บาท เนื้อน้ำพี้ราคา 800 บาท อัลปาก้าราคา 500 บาท กะไหล่ทองราคา 500 บาท และทองแดงราคาเพียง 300 บาทเท่านั้น สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจโปเต้ระยอง เบอร์โทรศัพท์ 0843267226